สวัสดีค่ะใบเฟิร์นพิมพ์ชนก รับบทเป็นเมโยในเรื่อง Cat a Wab ค่ะ เฟิร์นได้ยินมาว่านะคะ เขาบอกว่าถ้าเราแข่งจ้องตากับแมวเนี่ย แล้วถ้าเกิดว่าแมวกระพริบตาก่อนเราเนี่ย เราจะเจอคู่แท้ค่ะ มาดูกันดีกว่าว่าวันนี้เฟิร์นจะเจอคู่แท้ไหม เฮ้ยก็แล้ว ทำไมเร็วจังอะถึงจะแพ้นะคะ แต่ใครจะไปรู้ถ้าเกิดว่าเราได้ลองอีกเนี่ย อาจจะชนะก็ได้ เพราะว่ารักแท้เนี่ย ถ้าเราไม่ยอมแพ้ เราก็จะหามันเจอ อย่าลืมนะคะ ไปดูจอนนี่กับใบเฟิร์นใน Cat a Wab 4 มีนานี้ค่ะ
คิดเหมือนกันหรือเปล่า เป็นเหมือนฉันหรือเปล่า คิดเหมือนกันหรือเปล่า เป็นเหมือนฉันหรือเปล่า คิดเหมือนกันหรือเปล่า เป็นเหมือนฉันหรือเปล่า